เตือนภัยแมลงศัตรูข้าว
เพลี้ยกระโดดสีน้ำตาล
เพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลนะคะ เป็นแมลงจำพวกปากดูด ตัวเต็มวัยมีลำตัวสีน้ำตาลถึงสีน้ำตาลปนดำ มีทั้งชนิดปีกยาวและปีกสั้น ไข่มีสีขาวขุ่นตัวเต็มวัยเพศเมีย มักวางไข่เป็นกลุ่มที่กาบใบข้าวหรือเส้นกลางใบ บริเวณที่วางไข่จะเกิดเป็นรอยช้ำสีน้ำตาล การเข้าทำลายนะคะ เพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลจะดูดกินน้ำเลี้ยงอยู่ที่บริเวณโคนต้นข้าว การระบาดสามารถพบได้ตั้งแต่ข้าวระยะแตกกอไปจนถึงออกรวง เพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลทำให้ข้าวมีอาการใบเหลืองแห้ง ลักษณะคล้ายถูกน้ำร้อนลวก หรือมีอาการใบไหม้เป็นหย่อมๆที่เรียกว่าอาการ hopper burn นอกจากนี้เพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลยังเป็นพาหะนำเชื้อไวรัสของโรคใบหงิกหรือโรคจู
เพลี้ยไฟ เพลี้ยไฟเป็นแมลงจำพวกปากดูด ขนาดเล็ก ลำตัวยาวประมาณ หนึ่งถึงสอง มิลลิเมตร มีทั้งชนิดมีปีกและชนิดไม่มีปีก ตัวอ่อนมีสองระยะ ระยะเวลาตั้งแต่ตัวอ่อนถึงตัวเต็มวัย นานประมาณ สิบห้า วัน การเข้าทำลายของเพลี้ยไฟนะคะ ดูดกินน้ำเลี้ยงจากใบข้าวที่ยังอ่อนและอาศัยตามซอกใบ ระบาดส่วนมากในระยะกล้า หลังจากถูกเพลี้ยไฟเข้าทำลายนะคะ ข้าวที่ถูกทำลายในระยะกล้าจะแสดงอาการปลายใบเหี่ยว อาการใบม้วนหรือ leaf curl นะคะ เป็นใบที่ถูกทำลายปลายใบจะเหี่ยวขอบใบจะม้วนเข้าหากลางใบ ภายในมีเพลี้ยไฟอาศัยอยู่ แมลงดำหนาม
แมลงดำหนามเป็นด้วงปีกแข็งสีดำ มีหนามแข็งแหลมปกคลุม ลำตัวยาวประมาณ ห้าถึงหก มิลลิเมตร ตัวหนอนจะมีลักษณะลำตัวแบนสีขาว การเข้าทำลาย แมลงดำหนามในระยะตัวหนอนกัดกินภายในใบข้าวคล้ายหนอนชอนใบ และในระยะตัวเต็มวัยจะกัดกินผิวใบข้าวด้านบน เมื่อแมลงดำหนามเข้ากัดกินใบข้าวจะทำให้เกิดเป็นรอยขูดเป็นทางสีขาวยาวขนานกับเส้นกลางใบ หากการทำลายรุนแรง ใบข้าวจะแห้งและกลายเป็นสีน้ำตาลคล้ายรอยไหม้
เพลี้ยกระโดดหลังขาว มีลักษณะปีกสั้นหรือยาว ตัวเต็มวัยมีสีน้ำตาลถึงสีดำ ลำตัวสีเหลือง มีแถบสีขาวตรงส่วนอกระหว่างฐานปีกทั้งสอง ปีกมีจุดดำที่กลางและปลายปีก ตัวอ่อนมีจุดดำและขาวที่ส่วนท้องด้านบน เพลี้ยกระโดดหลังขาวชอบดูดกินน้ำเลี้ยงบนข้าวต้นอ่อน ทั้งตัวอ่อนและตัวเต็มวัยจะดูดกินน้ำเลี้ยงจากโคนกอข้าว อาการหลังเข้าทำลาย ข้าวที่ถูกทำลายใบจะมีสีเหลืองส้ม หากมีแมลงระบาดเป็นจำนวนมากต้นข้าวอาจถูกทำลายจนเหี่ยวและแห้งตายในที่สุด หนอนกอข้าว
หนอนกอข้าวที่พบเข้าทำลายข้าวในประเทศไทยมี สี่ ชนิดค่ะ และจะเข้าทำลายข้าวในลักษณะที่เหมือนกัน การเข้าทำลายของหนอนกอข้าวหลังหนอนฟักไข่จะเจาะเข้าทำลายที่กาบใบก่อน และเมื่อหนอนโตขึ้นจะเข้ากัดกินส่วนของลำต้น ทำให้เกิดอาการใบเหี่ยวค่ะ อาการหลังถูกทำลาย ข้าวที่ถูกหนอนทำลายในระยะแตกกอจะเกิดอาการที่เรียกกันว่ายอดเหี่ยว และหากข้าวที่ถูกทำลายในระยะตั้งท้อง ข้าวจะมีรวงเป็นสีขาว เมล็ดภายในลีบ เรียกว่าอาการข้าวหัวหงอก
หนอนห่อใบข้าว ลักษณะของหนอนห่อใบข้าว หนอนโตเต็มวัยจะมีสีเขียวแถบเหลือง หัวเป็นสีน้ำตาลเข้ม เป็นหนอนในระยะที่เข้ากินใบได้มากที่สุด การเข้าทำลายของหนอนห่อใบข้าว หนอนห่อใบข้าวกัดแทะเนื้อเยื่อผิวใบอยู่ภายในใบข้าวที่ห่ออยู่ มักระบาดในช่วงฤดูฝน อาการหลังถูกหนอนห่อใบข้าวเข้าทำลาย ใบข้าวจะสังเกตเห็นเป็นรอยสีขาวทางยาวบนใบ ใบข้าวห่อถูกทำลายรุนแรงใบจะแห้งคล้ายถูกแดดเผา